สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับจะมารีวิวอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ยเป็น soluna หยดน้ำสีน้ำเงินนะครับถ้าใครเคยเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับลงไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าคลิปนั้นมันติดเหลืองครับมันบล็อกผมไปไม่รู้เพราะอะไรนะวันนี้ผมก็เลยจะมาลงคลิปใหม่นะครับสำหรับ soluna คันนี้นะครับราคา 39,000 บาทนะครับ รถเป็นปี 2000 นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ ถุงลมนะครับ คนขับนะแล้วก็มี ABS ด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยไป ABS จะขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยได้แม็กขอบ 15 นะครับยางใหม่นะภาษีต้องบอกว่าภาษี ขาดเดือนมกรานะครับที่แล้วนี่เองนะครับปี 68 นะฮะแต่ว่าผมขายสารภาพแล้วคันนี้เคยติดแก๊สแจ้งยกเลิกแล้วนะครับ นะครับแจ้งคุณผู้ชมตรงๆแบบนี้นะครับรายงานตรงนะครับมาไม่เสียเวลานะฮะก่อนไปรับชมนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe หรือว่ากดติดตามทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube นะครับก็เวลาผมลงคลิปใหม่ๆหรือว่ารถราคาไม่แพงเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เป็นคนเลือกคนแรกๆนะครับที่จะได้ดูก่อนนะฮะโอเคครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยฮะ เอาละครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่กำลังดูคลิปอยู่ครับสำหรับคนที่หารถ มือสองราคาไม่แพงโอ้โห ให้พี่ใหญ่ไปก่อน โอ้ย กำลังจะพูดมันๆเลยนะก็สำหรับคนที่หารถนะครับราคาไม่แพงนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับรถราคา 39,000 บาทนะครับต้องบอกว่าราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่นะครับแล้วก็แม็กนะฮะขอบ 15 TE 37นะครับยางใหม่ปี 24 เลยนะฮะ โอเคนะครับสีสันโดยรวมนะครับไม่ขี้เหร่นะฮะแต่ว่ามีริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีสีโป๊แตกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยผมรายงานตรงเลยนะครับไม่มีการหลอกลวงนะไว้ไปถ่ายภาพนิ่งแต่งภาพให้ดูสีสวยดูริ้วรอยไม่มีไปใช้แอปเนียนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับรถมีตรงนี้ตรงไหนผมบอกหมดเลยนะครับมาถึงเนี่ยยังไงก็ตรงปกครับนะฮะแล้วก็เรื่องการขับขี่คันนี้ขับดีมากนะครับช่วงลงช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังตกหลุมไม่ดังแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคุณผู้ชมครับยางใหม่แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว GLX นะ ฮะไอ้ GLI นะครับที่เป็น มีตุดเป็ดด้วยนะครับมีแอร์แบ็กนะ ไม่มีถุงลมนะครับสีสันเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ดูเลยแล้วกันนะมีรอยแมวข่วนแบบนี้นะครับ วันนี้รีวิวตอนเย็นด้วยนะครับก็เลยต้องถอดหมวกนะครับแล้วก็รีวิวสบายแสงสวยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าเอ๊ะทำไมหลวงพี่องค์นี้ไม่จำวัดวะนะฮะไม่ใช่นะครับ ผมเป็นฆราวาสนะฮะต้องบอกคุณผู้ชม <laughs> มีหยอกให้คุณผู้ชมได้ฮานิดนึงนะครับการชนหน้านะครับจะมีครูดนิดนึงนะครับสีก็ถลอกไปนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถชนหนักอะไรครับแต่ว่าผมก็จะว่าช่างต่างจังหวัดเวลาเขาทำสีเนี่ยก็จะทำสไตล์เนี่ยโป๊เป๊ะอะไรไปมั่วซั่วหมดโป๊หนานะฮะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีตรงกันชนหลังนะ จุดหลักๆเลยก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่จะด่างๆนะครับ นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูต่อในห้องเครื่องกันเลยนะครับนี่มีการสาดด้วยทรงดีนะครับนี่รีวิวตอนแดดร่มลมตกนะฮะคือตอนนี้รีวิวดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันไม่มีแสงอะไรมาสะท้อนนะครับ 39,000 บาท คุณผู้ชมสนใจจริงต่อรองได้ลดได้ลดขายได้ขายนะครับคันนี้ก็แบ่งคุณผู้ชมไปใช้นะฮะไม่ว่าครับต่อมาต่อถ้าเกิดว่าขาดทุนก็ต้องขอเก็บไว้แต่คันไหนที่ต่อแล้วโอเคนะครับราคาไปกันได้ผมพออยู่ได้มารับตัวไปเลยครับคันนี้นะฮะโอเคไปดูห้องเครื่องกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อในห้องเครื่องนะครับ ก็ ห้องเครื่องก็แบบนี้เลยนะฮะ นี่เครื่องต้องบอกว่าคันหน้าเนี่ยมีโป๊ทำสีมานะบอกคุณผู้ชมตรงๆนะครับแต่รถไม่ได้ชนหนักเลยนะคุณผู้ชมฮะ เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่หมดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นช่างสไตล์แบบเฮ้ยเฮ้ยกล้องไม่โฟกัสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะโอเคต้องมาเป็นช่างสไตล์แบบบ้านๆนะครับต้องบอกว่าจะทำแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมเจอรถ ต่างจังหวัดมาเนี่ยก็จะแบบนี้นะฮะ เนี่ย มีค้ำโช้คด้วยนะครับเนี่ยดูแก้มเกิม เห็นไหมคุณผู้ชม คือรถไม่มีอะไรนะครับแล้วก็นี่ ยังใหม่อยู่นะครับ ชี้กบชูนะครับไดชาร์จนะครับกับราคา 39,000 บาทนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะฮะรับแลกเทิร์นทุกรุ่นแล้วตอนแรกบอกไม่รับตอนนี้รับแล้วเผื่อใครมีพวกB11 อยากจะมาลองนะคันนี้มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับให้ลูกให้หลานหัดขับซื้อไปให้ปู่ย่าตายายขับไปรับลูกหลานนะฮะ ก็ต้องบอกว่าดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่ๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในนะครับไปฮะ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อที่ใน โซนภายในนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานนะ center lock มีที่วางแก้วด้วยนะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะฮะก็จะมีแตกมีอะไรอย่างนี้ตามสภาพนะคุณผู้ชม นะฮะแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นนะฮะแม้ว่าจะเคยแก๊สยกเลิกไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเครื่องก็ยังสมบูรณ์นะครับเดินทางไกลได้ นะครับน้ำไม่ยุบไม่หายความร้อนไม่ขึ้นนะฮะนี่มีจอด้วยนะครับมีจอบลูทูธได้นะฮะนี่มีไฟด้วย โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็รีวิวแข่งกับเวลานะมันเริ่มมืดแล้ว นะครับนี่เบาะด้านหลัง โอเคเลยนะฮะข้างหลังนี้ก็สะอาดสะอ้านดีสวยงาม นะฮะตัวนี่ดูดิวงกบอะไรต่างๆนี่ไม่มีร้าวไม่มีอะไรนะ คือ ทำสีมาใหม่แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเลย นะครับอ่ะมาดูกันต่อที่ในด้านท้ายกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมาสรุปกันนะฮะ เปิดท้ายแล้ว โอเคนะครับนี่ไล่ให้ดูเลย เนี่ยรถเดิมหมดเลยนะโครงสร้างนะครับนี่โป๊สีโป๊นั่นเองนะครับ แกะนิดนึงก็จะเจอเป็นไอตัว สีเดิมเลยนะคุณผู้ชม นะครับแบบนี้ นะเห็นไหมเนี่ย เอาจริงนะยังเหมือนเดิมนะไม่ได้ว่ามันมีจะขรุขระโป๊หนาและขรุขระหรือว่าทับไปนะครับเดี๋ยวให้ดูยางอะไหล่ยางอะไหล่มีครบหมดอ่ะนะฮะนี่ดูโครงสร้างข้างในเป็นไงเดิมเลย นะครับอ่ะโอเคครับมาสรุปกันดีกว่าครับ 39,000 บาทนะครับอันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับให้ลูกให้หลานหัดขับซ้อมมือนะครับก่อนที่จะไปซื้อรถใหม่ให้ปู่ให้ย่าขับไปรับหลานนะครับซื้อไปไว้บ้านนอกนะฮะได้หมดเลยนะครับราคามันไม่ได้สูงมากไม่ได้เวอร์จนเกินไปแล้วก็ทรงก็ไม่ดูโบราณจนเกินไปนะคุณผู้ชมผมคิดว่าเหมาะสมนะเอาเป็นว่าใครคิดว่าเหมาะสมก็แนะนำครับโทร 085-441-8189 นะครับเดี๋ยวมาสรุปไปอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้เนี่ย สนใจนะครับโทร 085-441-8189 นะครับรับแลกเทิร์นด้วยแล้วกันนะครับคันนี้ก็ดูรถได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับบิ๊กซีอ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ปาร์คนะฮะแล้วก็ตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ เปิดร้านรีวิวนะฮะเอ๊ะคุณผู้ชมบอก พระหรือเปล่านะไม่จำวัดวะป่านนี้ต้องเข้าไปอยู่ในวัดแล้วนะฮะไม่ใช่นะครับฆราวาส <laughs> แหม เล่นตัวเองไปนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กชอนรถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะครับ ก็หวังว่าคันนี้ถูกใจนะครับ คือใช้ซื้อถวายวัดก็ได้ เนี่ยรถแบบนี้ซื้อถวายวัดอะดีโคตรทนเลย พระเพื่อก็ใช้ง่ายเพื่อเอาไปใช้กิจนิมนต์ได้บุญอีกด้วยนะฮะโอเคครับ ไปจริงๆแล้วครับผมสวัสดีครับ